สวัสดีครับทุกคนผมเซลเกมนะครับ BYD AP สกลนคร วันนี้พาลูกค้าทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดียก กับรถรุ่นพิเศษของเรา อะไรเอ่ย BYD SEALION เซเว่น ครับผม ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับสำหรับ BYD SEALION เซเว่น นะครับ ตัวเริ่มต้นพรีเมียม หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หรือเลือกเป็นตัวท็อปเลย สอง มอเตอร์ Performance หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีสีให้เลือก ดังนี้ครับ สีขาว Horizon White สีเทา Space Gray สีดำ Quantum Black ครับ และพิเศษสำหรับรุ่น All Wheel Drive จะมีสี Shark Grey สุดพิเศษเลยวันนี้ผมมากับสีขาว Horizon White ความรู้สึกคือหรูหราพรีเมียมตอบโจทย์ครับ ไปสถานที่ทุกที่รับรองว่ารถของท่านโดดเด่นกับสีขาว Horizon White ตัวนี้แน่นอน เดี๋ยวขอกล่าวถึงความแรงของเขาก่อนเลยนะ ตัวนี้นะครับศูนย์ถึงร้อยภายใน สี่จุดห้า วินะครับผม ด้วยมอเตอร์หน้า สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ และมอเตอร์หลังเนี่ย สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ทำแรงบิดสูงสุดถึง เก้าร้อยหกสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับผมกับ BYD SEALION เซเว่น All Wheel Drive คันนี้นะ เดี๋ยวพามาชมตัวของ Signature ของเขานะฮะ ถ้าใครได้ขับรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี หรือ All Wheel Drive เนี่ย จะเห็นว่ามีคาลิเปอร์เบรกสีแดง สวยๆ งานทำสีแท้อย่างนี้นะครับ ให้กับรถของท่านเลยนะฮะ มาเรื่องสมรรถนะการวิ่งของเรา ตัวนี้เป็น All Wheel Drive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับผมกับยางที่ให้มาโดยคุณภาพพิเศษ มิชลินครับ ขอบยางสี่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วเป็นเบรกแบบสี่ pot นะฮะ แบบสี่ pot เบรกหนึบอยู่ ยังไงตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยสมรรถนะการขับ แล้วก็ performance ของระยะเบรกเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ โดยขอบล้อให้มานี่ ยี่สิบ นิ้วนะ เหมาะสมต่อเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้แน่นอนนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้นะครับของ BYD เรานะฮะ ก็คือการเข้ารถโดยการใช้ เอ็น เอฟ ซี card นะฮะ เราสามารถใช้การ์ดใบเท่ากับบัตรเครดิตของเราแตะที่หูกระจก แล้วก็เปิดฟังก์ชันเปิดปิดรถพร้อมกับเข้ารถสตาร์ทขับได้เลยนะ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับผม และ BYD SEALION เซเว่น คันนี้นะฮะ อย่างที่ท่านเห็นก็คือ เขาจะมีกระจกด้านหลังที่มีความเข้มกว่า ก็คือ private card นะครับ ไม่ว่าท่านจะมี อาจจะเป็นเด็กหรืออาจจะเป็นเบบี้นะครับที่อยู่ในรถเนาะ ให้ความส่วนตัวครับผม บางครั้งเรา ต้องการให้คนด้านหลังได้บรรยากาศที่แบบ พร้อมสบายพร้อมนอนนะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์ ช่องชาร์จของเรานะฮะอยู่ด้านขวาของตัวรถนะครับ อยู่ด้านหลังนะ แจ้งก่อนกำลังไฟของ เอ ซี ของเราเนี่ย อ่า BYD SEALION เซเว่น รับได้สูงสุดแล้ว ก็คือ สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว นะฮะ และก็ที่เป็น ดี ซี นะครับผมที่เป็น ดี ซี เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จตามตู้ เป็น BYD ตัวเนี้ยที่ขายในไทยนะครับ ที่รับไฟ ดี ซี ได้มากที่สุดละตอนนี้นะครับผม ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี ลากยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวานะ อย่างนี้ครับผมเวลาเราขับรถไปแล้ว คันหลังอาจจะมองไม่เห็นในสถานการณ์ที่มีหมอกหรือฝนตกนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ไม่ว่าท่านจะขับอยู่ในสภาวะที่เป็นถนนมืด ถนนสว่าง ฝนตก หนาวร้อนนะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ทำงานตอบโจทย์คันข้างหลังเห็นชัด นะฮะ เดี๋ยวพามาดูพื้นที่ด้านหลัง ใส่ของกระเป๋าใบใหญ่ๆได้นะครับผม เนาะ พื้นที่กว้างฮะ อย่างนี้ พื้นที่กว้างมากครับสำหรับ BYD SEALION เซเว่น ของเรานะครับผม แล้วก็สามารถแยกพับเบาะได้นะครับ การเปิดฝาท้ายดีกว่า นะครับ การเปิดฝาท้ายของเราเนี่ยมีได้หลายรูปแบบ กดจากรีโมทได้เลย อ่าฮะ หรือใช้ปุ่มไฟฟ้าของตัวรถได้เหมือนกัน นะครับ แต่มีกรณีพิเศษนะฮะ คันนี้มีเฉพาะ BYD SEALION เซเว่น นะครับ ที่มีระบบ Free Hand นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดู โดยที่เดินเข้ามาใกล้ตัวรถ และ ปึ๊บ ไม่ออก <laughs> ขออภัย รถต้องล็อกครับ สถานะของเขาคือรถต้องล็อกนะ เดินเข้ามาใกล้รถแล้วก็ อย่างนี้นะครับผม ข้ออ่าฟังก์ชันนี้ใช้ได้เฉพาะรถที่กำลังล็อกอยู่ ลูกค้าถือของอยู่มือของเต็มกระเป๋ามือเลย ไม่มีพื้นที่แบบที่จะต้องเอื้อมมาเปิดหรือหยิบกุญแจ ใช้ free hand อย่างนี้ได้เลยนะครับ อืม ลืมบอกไป ที่จับเปิดของเขาจะมีความ อ่าพับเก็บให้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเรามันจะยืดออกมาตลอดไหม ตัวนี้มีระบบพับเก็บให้เมื่อรถเคลื่อนตัวนะ นี่ฮะ แยกพับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะเอ๋ ครับผมสามารถเก็บของเพิ่มเติมได้นะ และตรงนี้ยังเป็นที่นั่งเพิ่มเติมให้กับคนที่โดยสารได้ครับ ที่จริงถุงกอล์ฟเนี่ยใส่โดยไม่ต้องพับเก็บได้เลยอยู่แล้วนะฮะ หรือบางครั้งเราต้องการที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ แล้วต้องการบรรทุกของใส่ด้านท้ายตอบโจทย์ครับ และตรงนี้เป็นพรมกำมะหยี่อย่างเงี้ย วัสดุดีมากนะฮะสำหรับ BYD SEALION เซเว่น นะฮะ เดี๋ยวพามาดูฟังก์ชันพิเศษด้านหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูรับรองว่าว้าวแน่นอน ผมไม่แน่ใจว่ารถน้ำมันมีให้ไหม แต่รถไฟฟ้ามี พื้นที่เก็บของด้านหน้าครับมากกว่า ห้าสิบ ลิตรนะ ไม่ว่าท่านจะใส่ของที่แบบว่าอาจจะมีกลิ่น ซื้อส้มตำซื้อทุเรียนมา ไม่ไม่อยากเอาไว้ในรถนะฮะ มันมันส่งกลิ่นด้านหน้าได้เลยครับ มีพื้นที่ใส่ของตรงนี้ แล้วก็อาจจะใส่กระเป๋าเดินทางได้ เป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะครับผม อาจจะบางครั้งเดินทางไกล ไม่อยากให้ของบางชิ้นเข้าไปเกะกะ หรือส่งกลิ่น ตรงนี้รถไฟฟ้า BYD SEALION เซเว่น ตอบโจทย์มีให้นะครับ เซลเกมพามาดูด้านในต่อนะฮะ วัสดุออกแบบนี้อย่างดีเลยนะครับผม จะมองเห็นว่าแดชบอร์ดของเขามีความออกแบบที่แตกต่างจาก BYD ตัวอื่นนะครับสำหรับ SEALION เซเว่น นะ ตัวนี้หน้าปัดของเขาครับ ขนาดใหญ่มองเห็นชัดและแสดงภาพเนี่ยคมกริบ อยากให้ดูจอกลางของเขาหน่อยนะ ตัวนี้มีฟังก์ชันกล้องรอบคันให้นะครับผม มีฟังก์ชันกล้องรอบคันให้ มี ยู ไอ แสดงพื้นที่ของอ่าพื้นที่ปัจจุบันลิงก์กับ Map นะครับผม ความปลอดภัยสามารถ setting ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ดี เอ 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 ความปลอดภัยต่างๆ เนาะ สามารถชาร์จ wireless charge มือถือนะครับ ลูกค้า max สูงสุดได้ ห้าสิบ กิโลวัตต์เลยนะฮะ ลูกค้าครับ อย่างนี้เวลาเราขับรถไปเนี่ย เราต้องการอรรถรสในการขับ ตัวนี้มี Ambient Light ที่ออกแสงตามช่องของคอนโซล ให้ลูกค้าได้สัมผัสนะครับผม ขับรถแบบว่าต้องการ feel ชมธรรมชาติแบบผมพามาที่ห้วยเดียกอย่างเงี้ย เนี่ยครับ สามารถเปิด Panoramic Glass Roof โดยปุ่มม่านไฟฟ้าตรงนี้นะ ครับผม บรรยากาศในการขับรถที่ดีคือทัศนียภาพมองเห็นรอบคันชัด ความโปร่งของแสงนะครับ ที่ส่องผ่านกับตัวรถของท่านนะครับ ท่านขับรถ BYD SEALION เซเว่น คันนี้ยังไงการขับขี่ของท่านก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับผมมองเห็นวิวทิวทัศน์ชัดเจนเนาะขับไปเที่ยวครับ อยากให้มาทดลองขับที่ BYD AP สกลนครของเรานะนะครับ แล้วขนาดขับเนี่ยลูกค้าจะสัมผัสถึงความ soft touch วัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังนะครับ ที่หุ้มตามเบาะพวงมาลัย แล้วก็ที่พิงแขนข้างครับลูกค้า ให้สัมผัสถึงความนุ่มนะครับ ลูกค้าขับไปเนี่ยไม่มีชิ้นส่วนตัวไหนแข็งที่กระทบพื้นเนื้อของผิวลูกค้าเลยนะครับ อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงเนาะ รถที่ดีออกแบบมาดีครับ ใช้งานดีและตอบโจทย์การใช้งานของผู้ขับและผู้โดยสารจริงๆนะครับเบาะหนัง Nappa ครับ แล้วก็มีระบบระบายอากาศที่ตัวเบาะทำความเย็นให้กับตัวเบาะครับลูกค้า เดือนเมษาหน้าร้อน ตัวนี้เบาะทำความเย็นให้กับตัวผู้โดยสารและผู้ขับ เย็นไวครับ อย่างนี้ฮะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นในการขับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ BYD SEALION เซเว่น คันนี้นะครับ ให้ลำโพงเป็น Dyna Audio นะครับผม เครื่องเสียงดีมากนะครับ ผมแนะนำเลยและเป็นการวางตำแหน่งของลำโพงในตัวรถดี อยากให้มาลองฟังเครื่องเสียงของ BYD SEALION เซเว่น นะฮะ ตอบโจทย์จริงๆครับลูกค้า ใครที่ต้องการอรรถรสเพิ่มเติมตอนนี้บรรยากาศดีอยู่แล้วกับ BYD SEALION เซเว่น เพลงที่ดีต้องมาใช่ไหมฮะ เพลงที่ดี เพลงที่ดีต้องมาปุ๊บเนี่ย บรรยากาศเขาจะแบบน่าขับขี่มาก feel นี้เลยนะครับ และตอนนี้เซลล์เกมก็มาอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ พื้นที่หน้าขาเหลือๆลูกค้านะครับ ผมนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ พื้นที่หน้าขาเหลือๆครับ การใช้งานในส่วนต่างๆ พื้นที่เก็บของหรือท่านต้องการที่เป็นช่องวางแก้ว ตัวนี้ตอบโจทย์ครับสำหรับผู้นั่งโดยสารตอนหลัง แล้วเปิด Panoramic Glass Roof อย่างนี้ฮะ บรรยากาศได้นะครับผม กระจกที่เป็น private glass นะครับ ให้ความส่วนตัวกับการใช้งานของผู้โดยสารตอนหลังแน่นอนนะ ใครที่อาจจะต้องการมาดูรถพร้อมครอบครัวครับ เชิญที่ BYD AP สกลนครได้เลยนะครับผม รถ BYD SEALION เซเว่น คันนี้ตอบโจทย์กว้างใหญ่มีแอร์ตอนหลังนะครับผม พื้นที่หน้าขาเหลือๆ Headroom เหลือๆนะครับ อยากให้เข้ามาทดลองกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าหนังของตัวเบาะของเขาเนี่ยออกแบบมาดีนะครับ แล้วตำแหน่งของหมอนพิงหัวพอดีกับหัวเป๊ะเลยนะครับ การที่เราได้นั่งรถดีๆด้านหลัง ถืออย่างแบบว่าทำให้เรารู้สึกเคลิ้มกับบรรยากาศได้ผมถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับผมอย่างเงี้ย วันนี้เซลเกมมาเที่ยวที่ห้วยเดียกกับ BYD SEALION เซเว่น แล้ว อยากให้ทุกท่านเป็นเจ้าของ BYD SEALION เซเว่น นะครับ แล้วไปเที่ยวด้วยกันเนาะ เราครับ BYD AP สกลนคร ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลย ด้วยความเต็มใจครับ ทดสอบ BYD ได้ทุกรุ่น ส่งมอบได้ทุกรุ่นครับ บริการหลังการขายครบ One Stop Service ศูนย์บริการอยู่ที่เรานะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะ กับขอบคุณ BYD SEALION เซเว่น คันนี้ด้วยที่พาผมมาเที่ยวกับบรรยากาศที่แสนสุดจะพิเศษในวันพิเศษวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับกับเซลเกมและ BYD AP สกลนคร ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม